สวัสดีครับ เพื่อนนักเทนนิสและผู้สนใจ พบกับรายการ Tennis Storytelling Podcast รายการเทนนิสสนุกสนุกและเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการเทนนิส ดำเนินการโดยผมอภิชาติพงษ์สุวรรณ สำหรับตอนที่ สิบห้า นี้ อยากจะมาชวนกันคุยเรื่อง การรักษาอาการบาดเจ็บจากเทนนิส อย่างที่ทราบนะครับ เทนนิสเป็นกีฬา movement แล้วก็เป็นกีฬาที่ ต้องใช้กำลังพอสมควร ลูกเทนนิสส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ ได้เร็ว แล้วก็ แรง ซึ่ง มีต้นกำเนิดมาจากความเร็วหัวไม้แล้วก็ความแข็งแรงของร่างกาย โดยเฉพาะความเร็วหัวไม้ คงต้องเกิดจากการ ใช้ลำตัว การเหวี่ยงแขน การสะบัดข้อมือ แล้วก็เทคนิคอื่นๆที่ที่แต่ละคนจะมี เพราะฉะนั้นเองเนี่ย หลังจากที่ใช้ไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะพบว่า กล้ามเนื้อส่วนนั้นๆหรือจุดนั้นๆเองเนี่ยก็จะมีอาการบาดเจ็บ ซึ่ง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อาการบาดเจ็บเองอาจจะเกิดจากที่เรา วอร์มอัพน้อยไป กล้ามเนื้อเราแข็งแรงไม่พอ หรือแม้กระทั่งเราใช้งานมันมากเกินไป หรือมีความกระทบกระเทือนเนื่องจากโดนกระแทกอะไรต่างๆนะครับ แต่ที่อยากจะนำมาพูดให้ฟัง วันนี้ ผม จะเน้นเฉพาะในส่วนที่เป็นการ บาดเจ็บไม่มาก เราจะไม่พูดถึงอาการบาดเจ็บที่ถึงกระดูกเคลื่อน กระดูกหักแบบนี้ อันนั้น ผมไม่ใช่หมอ ท่านไปหาหมอดีกว่า แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณหมอเองท่านมีความมีความชำนาญ และก็มีอุปกรณ์และมีความรู้ดีกว่าผมเยอะนะครับ ผมเองมีอาการบาดเจ็บ หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นข้อมือ ข้อเท้า หัวเข่า หลัง หัวไหล่ เป็นเรื่องที่เกิดกับผมมาตลอดในช่วงหลายๆปีนี้ มันแยกกันไม่ออกจริงๆครับ แรกๆเองเนี่ยผมก็ ใช้การทานยา ใช้ การพักการเล่นเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากที่ได้มีการศึกษาแล้วก็ การค้นคว้าอย่างจริงจัง ผมพบว่าการใช้ความเย็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก จริงๆอาการบาดเจ็บของเราเองเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นสะสมจนกระทั่งมันเป็นอาการหนัก ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ หลังจากการเล่น ถ้าท่านรู้สึกมีอาการเมื่อยล้า หรือ มีอาการเจ็บปวด ขอให้ใช้ความเย็นเข้ามาช่วย อาจจะเป็นเรื่องของ ใช้เจลเย็นสีฟ้าๆนะครับ แช่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็นำมาประคบณจุดนั้น ถ้าใครทนไหวก็ประคบตรงๆ ทนไม่ไหวก็อาจจะใช้ผ้ารองนิดหน่อย ทำอย่างน้อยนะครับ วันสองวันแรก จนกว่าอาการปวด จะลดลง สังเกตจากอาการนั้นๆเองเนี่ย จะมีอาการปวด อาการปวดจะดีขึ้นหลังจากที่เราประคบสักระยะหนึ่ง และจุดบริเวณนั้นจะมี สีแดงๆ เหมือนมีการอักเสบ ถ้าท่านลองแตะดูจุดนั้นจะร้อน นะครับ เราต้องประคบจนกว่าจุดนั้นนะ จะไม่ร้อน ผมมีเทคนิคดีๆอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าท่านสามารถทำได้ หาถังหรืออะไรที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ใส่น้ำแข็งไปเลยครับ จากนั้นจุ่มไปเลยครับ จุ่มทั้งมือทั้งแขนลงไปเลย หรือถ้าสามารถทำได้จุ่มทั้งขาทั้งเท้าลงไปเลย ผมรับรองวิธีนี้ดีครับ ดีจริงๆ ทำต่อเนื่องสักวันสองวัน อาการเจ็บอาการปวดจะลดลงอย่าง เห็นได้ชัด หาก มีอาการบาดเจ็บจริงๆ ผมอยากจะให้เรา ใช้การหยุดหรือเรียกพักล่างบ้างนะครับ หลังจากที่เราใช้ความเย็นรักษาประมาณสองวัน ให้หันกลับมาใช้ ความร้อนช่วย อาจจะเป็นผ้า หรือกระเป๋าน้ำร้อนช่วยประคบบริเวณนั้นเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณมากกว่าปกติ มันจะทำให้อาการบาดเจ็บทุเลาลงได้เร็ว หรืออาจจะทายา ร้อนๆที่มีขายอยู่ในตลาด แต่อย่านวดเฟ้นแรงนะครับ นวดเบาๆ นวดเพื่อให้คลายกล้ามเนื้อ ยาทาน อยากจะให้เป็นอย่างสุดท้าย ที่เลือกกิน หลายท่านก็จะได้ยินชื่อยาโวทาเลน หรือถ้าดีหน่อยก็เป็นยาอะครอกเซียนะครับ อยากให้ทานเป็นอย่างสุดท้าย เพราะยาจริงๆก็ต้องยอมรับว่า มันจะมีผลต่อกระเพาะ ยากัดกระเพาะมากนะครับ ยากล้ามเนื้อจริงๆ ไม่อยากให้ทานกันหรอก ใช้ความร้อนความเย็นช่วย แต่ที่แน่ๆนะครับ หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ทุกท่าน ทำให้บริเวณนั้นมีความแข็งแรงขึ้น จะด้วยวิธียกเวท จะด้วยวิธีใช้ยางยืดหรืออะไรก็ตามที ต้องออกกำลังบริเวณนั้นให้มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม ทำไปเรื่อยๆ พวกนี้ใช้เวลานานครับ อาจจะเห็นผลตั้งแต่ หนึ่งเดือนขึ้น สามเดือนจึงเห็นผลชัดแล้วครับ ถ้าผ่านหกเดือนได้รับรองบริเวณนั้นดีขึ้นแน่นอน นักกีฬาส่วนใหญ่เองเนี่ย ก็จะทราบเรื่องนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ ยังมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเขาปวดบริเวณนั้นจริงๆ เขาจะทายาร้อนเลยครับ อาจจะทายาร้อนที่เรารู้จักกันหลายๆยี่ห้อ จริงๆไม่ถูกต้อง ปวดเสร็จให้ทายาเย็นก่อน หรือใช้ความเย็นเป็นอันดับแรก ของการบรรเทาอาการบาดเจ็บ อยากให้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้กับตัวเอง ผมทดลองมาแล้ว เรื่องนี้เป็นประโยชน์จริงๆ ใช้ความเย็นแล้วตามด้วยความร้อน และฝึกความแข็งแรง มันจะไม่ใช่ทำให้การเล่นเทนนิสของเราดีขึ้นเท่านั้น แต่ทำให้การใช้ชีวิตของเราก็มีความสุขขึ้นด้วย เราเองก็จะมีความแข็งแรงเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักเทนนิส และผู้สนใจ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ